สวัสดีสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง พบกับนิ่มคนหลังเขาเช่นเก่าเช่นเคย เพิ่มเติมคือดำกว่าเก่าพี่น้องแหล่กว่าเก่า มื้อนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องบ่ได้ไปไร่ไปนาดอกมื้อนี้ สิไปทำหน้าที่ของเจ้าของแล้วพี่น้อง ถึงเวลาแล้ว มื้อนี้ก็สิไปหาหอพัก เพื่อที่จะไปฝึกงานเนาะพี่น้อง เบิ่งรถพี่น้องขนของมาเต็มรถ ปานสิไปอยู่เป็นปีสองปี อยู่ตากกระบะก็มีอีกพี่น้อง ตุนเสบียงพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่งว่าเราตุนเสบียงอิหยัง นี่นะพี่น้อง เสบียงของเราเนาะ สิไปฝึกงาน เดี๋ยวจะออกเดินทางแล้วพี่น้อง เดี๋ยวฮอดหม้อง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งว่าเราได้หอพักแบบใด เราสิไปอยู่แบบใด เราสิไปกินแบบใด เราสิไปจัดห้องแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันพี่น้อง มุ่งหน้าสู่เมืองขอนแก่นเนาะพี่น้องเราสิไปฝึกงาน บินเดี่ยวพี่น้องมื้อนี้ เราก็มาฮอดห้องพักแล้วพี่น้อง นี่เนาะรถเราเข้าจอดแล้ว มาเบิ่งในห้องกันว่ามันสิเป็นจั่งใดพี่น้อง นี่ห้อง เบิ่งรอบๆบ้านก่อนพี่น้อง นี่รอบๆบ้าน เนาะค่ะ นี่คือรอบๆบ้านพักของเราที่เราได้มาเช่า บ้านนำกันสองหลัง สิพาไปเบิ่งในห้อง เนาะ นี่ เข้ามาในห้องแล้วพี่น้อง นี่คือห้องของเราขนมาเองพี่น้อง ในห้องนี้บ่มีหยังให้ เป็นห้องเปล่าห้องโล่ง มีเครื่องเป่าฝุ่นอยู่เครื่องหนึ่ง นี่คือห้องครัวเรา เนาะ ของเราได้ขนลงแล้วเรียบร้อย อันนี้คือห้องน้ำ เนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง ยังอันนี้อยู่ เนาะ นี่เนาะพี่น้องเราก็ได้มาฮอดห้องแล้ว ฮอดหอแล้วเรียบร้อยเราก็จะจัดของจัดหยังไว้ แล้วก็ พัก ผ่อน พอมาฮอด ก็ ไกลเติบพี่น้องก็เมื่อย เมื่อยขับรถขับผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียวพี่น้อง มาผู้เดียวบินเดี่ยวเลย เนาะผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์ให้เด้อพี่น้องกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำสิได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มาถ่ายให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เพราะว่าเราก็เพิ่งมาเดี๋ยวเราสิมาถ่ายเบิ่งอีกต่อๆไปว่าเราสิฝึกงานเกี่ยวกับหยังเราสิเฮ็ด เกี่ยวกับอิหยังอยู่ในบริษัทแหน่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ย สวัสดี ไปแล้วพี่น้องบาย